ในระหว่างที่แบบอธิษฐานอยู่หน้าเวทีอะครับพอเราเริ่มรู้ตัวอีกทีนึงว่าเฮ้ยเราอยู่หน้าเวทีแล้วพี่น้องเราอยู่ไหนหันกลับมาครับเห็นพี่เฟิร์นแบบร้องไห้แล้วก็พี่หลูก็เหมือนจะตาแดงๆแล้วแต่เขาก็ยังอมยิ้มอยู่ผมรู้ทันทีเลยว่าเนี่ยคือสิ่งที่เขาคาดหวังกับเรามานานแล้วนี่คือความตั้งใจหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเขาอยากเห็นภาพนี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย สวัสดีครับชื่อแก๊ปครับปัจจุบันทำบริษัทที่ปรึกษาทางการเงินกับเพื่อนครับ ก่อนเชื่อพระเจ้าก็เหมือนคนไปทำงานทั่วๆไปครับที่แบบตั้งใจทำงานอยากประสบความสำเร็จในชีวิตเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เคยวางแผนเกษียณของตัวเองไว้ว่าอยากจะมีอิสรภาพทางการเงินตอนอายุสักสามสิบฮะ ในช่วงนั้นตอนที่ทำงานก็เป็นคนหนึ่งเลยที่แบบทุ่มเทกับการทำงานมากๆใช้ชีวิตหนักเหมือนกันเพื่อที่จะแบบ fulfill ตัวเองในเรื่องของความเหนื่อยล้าต่างๆจากการทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีทั้งการท่องเที่ยวการใช้จ่ายทั้งการกินเหล้าหรือสูบบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นคนหนึ่งเลยที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะทำให้ตัวเองรู้สึกว่าสบายใจขึ้นมีความสุขมากขึ้น ทำทุกอย่างที่โลกมองว่าไม่ผิดรวมถึงเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยครับแต่พอมาวันหนึ่งนะครับได้รู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่ง เขาก็ถูกใจเรามากเลยอะไรเงี้ยเขาเป็นคริสเตียนเขาพูดกับเราชัดเจนครับว่าเขาจะไม่คบกับคนที่ไม่ใช่คริสเตียนอีกแล้วอะไรเงี้ยครับในขณะที่ผมเข้าหาหรือศึกษาผู้หญิงคนนั้นนะครับก็ได้ไปใช้เวลาด้วยด้วยกันอะไรเงี้ยแต่ต่างจาก คู่รักทั่วๆหรือความสัมพันธ์ทั่วๆไปที่แบบไปห้างอะไรเงี้ยเราก็แบบตามเขาไปโบสถ์ก็ทำให้พระวจนะของพระเจ้าเนี่ยสัมผัสใจเรามากขึ้นทำให้เราอยากรู้จักกับพระเจ้ามากขึ้น จน มีอยู่วันหนึ่งครับได้ลองอธิษฐานกับพระเจ้าดูมันมีความรู้สึกหนึ่งเข้ามาใน ในหัวใจเลยว่าพระองค์ตอบว่าเราอยู่ที่นี่คำว่าเราได้ยินมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย สิ่งนี้คือเราพบ พระเจ้าจริงๆความรู้สึกของผมในตอนนั้นคือค่อนข้างมั่นใจครับว่านี่คือเสียงของพระเจ้าพอเวลาผ่านไปสักไม่กี่วันฮะ ความรู้สึกนั้นเริ่มจางลงทำให้เราเริ่มสงสัยว่าเอ๊ะความรู้สึกในวัน อาทิตย์ที่ผ่านมาเราพบพระเจ้าจริงหรือเปล่านะ จนผ่านมาอีกหนึ่งสัปดาห์ครับพระวจนะในวันอาทิตย์ได้ confirm กับผมอีกครั้งหนึ่งว่าพระองค์เป็นความจริงในวันนั้น พอเราเริ่มรู้จักพระเจ้าและการเปลี่ยนแปลงชีวิตก็เริ่มเข้ามาครับก็เลยเป็นวันที่ตัดสินใจในการเลิกบุหรี่ในวันนั้นเลยฮะแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่ในการตัดสินใจครั้งนั้นทำให้ผมได้เลิกปาร์ตี้เลิกกินเหล้าไปในตัวเพราะว่าการที่เราจะพาตัวเองไปในจุดที่เสี่ยงต่อการสูบบุหรี่เราก็จะไม่ไปพอชีวิตเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นก็เริ่มได้มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนนั้นทำให้เราได้ลองศึกษาดูใจกันจนความสัมพันธ์ของเราเติบโตมาอย่างดีครับในระหว่างที่ความสัมพันธ์หนุ่มสาวเริ่มเติบโตขึ้นความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าเริ่มน้อยลง เราสองคนต่างแสวงหาความมั่นคงเพราะว่าเราอยากจะมีอนาคตที่ดีร่วมกันแต่เส้นทางสู่การมีความมั่นคงนั้นน่ะของเราทั้งสองคนมันคนละเส้นทางกัน ทำให้วันหนึ่งเราต้องแยกจากกันก็อยากขอบคุณพระเจ้าอีกอย่างหนึ่งคืออย่างน้อย ไม่ว่าความสัมพันธ์มันจะจบลงแบบไหน ตราบใดที่ระหว่างระหว่างทางที่เราคบหากันน่ะ เรายังยืนหยัดที่จะทำสิ่งที่ถูกต้องเฉพาะพระพักตร์ต่อพระเจ้า ทำให้วันหนึ่งละเมื่อเราไม่ได้ทำผิดต่อกันเนี่ยเราสามารถที่จะเป็นเพื่อน ที่ดีต่อกันได้ครับ ตอนนั้นนะครับในภายนอกของผมอาจจะดูรู้สึกว่า อยู่ได้ ไม่ไม่ไม่น่ามีปัญหาอะไรแต่จริงๆแล้วภายในก็เคว้งคว้างเหมือนกันจริงๆพี่หลูก็พยายามที่จะใช้เวลากับเรานานแล้วแหละเพราะเขารู้ว่าเนี่ยคือลูกแกะของเขาก็เลยลองเปิดใจที่จะใช้เวลากับพี่เลี้ยงดูครับรับการเลี้ยงดูใหม่รับการสร้างใหม่พี่เลี้ยงก็หนุนใจใช้ชีวิตเป็นแบบอย่างครับ ทำให้เราเห็นแบบอย่างการเลี้ยงดูที่ เออมันวิเศษจังเลยนะ ผม ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าตลอดระยะเวลาที่เราอ่อนแอฝ่ายวิญญาณพี่น้องใน แอล จี อธิษฐานเพื่อเราเสมอเลยในทุกสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยก็ตอนที่ ตัดสินใจที่จะผูกพันตัวกับพี่น้องกลุ่มนี้ครับภาพที่พี่หลูพยายามที่จะใช้เวลากับผมอะก็ผุดขึ้นมาเนาะ มีเหตุการณ์หนึ่งที่วันหนึ่งเขาโทรมาก่อนหน้านี้ครับว่า เอ่อ อยู่ไหนเลิกงานหรือยัง อยากจะปรึกษาอะไรหน่อยเขาไม่ได้ใช้คำว่าใช้เวลาเนาะ ก็เลยนัดเขาที่ Starbucks ที่ Paseo ครับแถวๆบ้านเขาก็ถามว่ากินอะไรไหมกินสั่งสั่งก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยพอเราสั่งของเราเสร็จแล้วเขาก็จ่ายเงินให้บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวแค่นี้พี่เลี้ยงเองอะไรเงี้ยแล้วพอมาที่โต๊ะครับผมก็คิดว่าเขาซื้อของเขาเสร็จแล้วแต่ปรากฏว่าพอมาที่โต๊ะ ไม่มีแก้วอื่นเลยมีแก้วผมแก้วเดียว ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมพี่ไม่กินหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยบอกอ๋อพี่ไม่กินพี่ไม่กินกาแฟตอนกลางคืนเขาก็ให้เหตุผลผมจำไม่ได้แล้ว วันนั้นน่ะก็ผ่านไปเนาะแต่พอวันที่เราตัดสินใจผูกพันตัวกับพี่น้องอ่ะเราเริ่มรู้ลักษณะชีวิตหรือวิถีการใช้ชีวิตของของพี่น้องมากขึ้นโดยเฉพาะพี่เลี้ยงของเราเนี่ยเมื่อเราเริ่มไปกินข้าวบ้านเขาเริ่มอยู่กับเขาใช้เวลาร่วมกับเขาอ่ะ เรากลับพบว่าจริงๆแล้วพี่หลูก็เป็นคนหนึ่งที่ ค่อนข้างสตริกมากเลยในเรื่องของการใช้จ่ายในเรื่องของการใช้เงินเพราะเขาเป็นหัวหน้าครอบครัวเขาต้องดูแลทั้งครอบครัวเลยอ่ะด้วยตัวเขาคนเดียวภาพในวันนั้นนะครับทำให้เรารู้เลยว่าการที่พี่เลี้ยงคนหนึ่งจะดูแลลูกแกะคนหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะต้องยอมผ่อนปลนกฎส่วนตัวบางอย่างเพื่อที่จะได้ใช้เวลาร่วมกับเราจนมีโอกาสได้ไปค่ายปลายปีเมื่อช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ครับก็มีพี่น้องคนหนึ่งครับเดินมาบอกว่าพี่แก๊ปรู้ไหมว่าเนี่ยพวกเราดีใจมากเลยที่เห็นพี่แก๊ปที่ค่ายหลังจากที่ผมรู้ว่าพี่น้องอ่ะอธิษฐานเผื่อเรามาตลอดเลยอีกวันหนึ่งในค่ายอะครับผู้เทศนาก็ได้หนุนใจว่า ใครที่รู้สึกว่าพอแล้วกับการเติบโตแบบเดิมๆหรือว่าการเป็นคริสเตียนแค่วันอาทิตย์อยากจะเหยียดตัวเองออกมารับใช้พระเจ้ามากขึ้นอยากจะยกให้พระเจ้าเป็นเจ้าของทั้งชีวิตไม่ใช่แค่วันอาทิตย์วันเดียวผมก็มีโอกาสได้ก้าวออกไปที่จะอยู่หน้าเวทีเพื่อที่จะรับคำอธิษฐานจากผู้นำในระหว่างที่แบบอธิษฐานอยู่หน้าเวทีอะครับพอเราเริ่มรู้ตัวอีกทีนึงว่าเฮ้ยเราอยู่หน้าเวทีแล้วเราพี่น้องเราอยู่ไหนหันกลับมาครับเห็นพี่เฟิร์นแบบ ร้องไห้แล้วก็พี่หลูก็เหมือนจะตาแดงๆแล้ว แต่เขาก็ยังอมยิ้มอยู่ ผมรู้ทันทีเลยว่าเนี่ยคือสิ่งที่เขาคาดหวังกับเรามานานแล้วนี่คือความตั้งใจหนึ่งที่เขารู้สึกว่า เขาอยากเห็นภาพนี้จริงๆ
โมเมนต์ที่เขา เดินออกไป เหมือนกับว่าถวายตัว เราก็รู้สึกว่ามันมันคุ้มค่าแล้วแหละที่เราที่เราชวนมาที่ค่ายและที่เราใช้เวลาถึงตีสามเพื่อคุยกับเขาอย่างจริงจัง มันก็ บอกไม่ถูกแต่คุ้มค่า
พอได้กลับมาจากค่ายครับก็รู้สึกว่าตัดสินใจแล้วที่จะเหยียดตัวเองออกในการรับใช้พระเจ้า แต่ในช่วงแรกๆก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มรับใช้ยังไงเนาะจนงานอีสเตอร์ทางพี่เฟิร์นก็หนุนใจให้อ่าเป็น เอ็ม ซี เป็น เอ็ม ซี ในงานแรกแล้วก็เป็นงานที่จริงๆแล้วไม่ถนัดเลยอะไรเงี้ยไม่ไม่ได้ชอบที่จะออกมายืนอยู่หน้าเวทีแล้วก็พูดคุยกับผู้คนอะไรเงี้ยไม่ใช่สิ่งที่ถนัดแต่เราก็ พยายามที่จะเป็นลูกแกะที่ดีเนาะเคารพในสิทธิอำนาจแล้วก็พอพี่เลี้ยงหนุนใจให้ทำอะไรก็ทำไม่ว่าจะเป็นการเรียนพวอในตอนแบบก่อนกินข้าวหรือว่าการเรียน ที เอ็น ที ในตอนเย็นวันพฤหัส เราก็พยายามที่จะจัดเวลามาเรียนให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับจน เราได้รับการสร้างให้เป็นพี่เลี้ยงจริงๆแล้วผมก็อาจจะไม่ใช่คนที่รู้พระคัมภีร์มากแต่เรายอมที่จะเรียนรู้พระคัมภีร์มากขึ้นเพื่อที่เราจะมีบางอย่างไปคุยกับลูกแกะของเราให้ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ มาถึงวันนี้ครับผมก็ได้มีโอกาสที่จะเปิดบ้านให้เป็น แอล จี ให้เป็นพื้นที่ที่พี่น้องจะมาสามัคคีธรรมร่วมกันนะครับแต่ จริงๆแล้วเป้าหมายจริงๆของการทำบ้านหลังนี้ในในวันแรกที่ตัดสินใจซื้อไม่ใช่เพื่อที่จะมาเป็น แอล จี ตั้งแต่แรก คืออย่างที่เคยบอกไปในตอนต้นนะว่าแบบเราอยากที่จะเกษียณเร็วเราอยากที่จะเกษียณก่อนตอนที่อายุสามสิบอะไรเงี้ยในวันนี้เราสามสิบสี่แล้วแล้วบ้านหลังนี้ก็จะเป็นบ้านที่เราตั้งใจจะลงทุนเพื่อปล่อยเช่าเป็นบ้านที่ทำให้ผมได้พิชิตแผนเกษียณอย่างที่ตั้งใจไว้ แต่ พระเจ้าก็เร้าใจผ่านพี่เลี้ยงว่า ให้ใช้บ้านหลังนี้เป็น แอล จี อ่าผมก็ เห็นดีแหละเพราะว่าเราเติบโตในฝ่ายวิญญาณในระดับหนึ่งแล้วแต่ความกังวลกระวายก็ไม่หายไปเนาะเพราะว่ามันเป็นความตั้งใจที่เราพยายามสร้างชีวิตตัวเองมาตลอดสิบปีของการทำงานอะไรอย่างเงี้ย จนสุดท้ายเราได้เล่าเรื่องนี้ให้กับผู้ใหญ่คนหนึ่งในคริสตจักรฟังเราก็ได้รับคำหนุนใจจากผู้ใหญ่ท่านนี้ บอกว่าแก๊ปรู้ไหมพระเจ้าไม่เคยติดหนี้ใครนะวันที่เราตัดสินใจที่จะถวายกับพระเจ้าก่อนพระเจ้าจะอวยพรเราจริงๆมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้ความกังวลกระวายต่างๆที่ผมกลัวนู่นกลัวนี่อะไรเงี้ยก็หายไป แล้วทำให้ภาพ แอล จี เกิดขึ้นจริงๆนะครับมีพี่น้องมาสามัคคีธรรมแล้วก็จริงๆมัน สำหรับผมแล้วมันคุ้มค่ามากๆเลยกับการที่แบบลูกแกะได้มาเข้า แอล จี ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็เป็นลูกแกะที่ติดตามเลี้ยงดู อยู่ด้วย ไม่อยากบอกว่าเลี้ยงดูยากอ่ะ มันถ้า มันจะรู้ตัวทันทีเลย <laughs> ว่าลูกแกะมีอยู่แค่เนี้ย อืม ก็ ก็เป็นภาพที่รู้สึกว่ามันดีกว่าที่ตั้งใจไว้อีกแล้วบอกว่าผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วมันคุ้มจริงๆกับการที่เรายอมแลกเป้าหมายของเราเพื่อที่งานของพระเจ้าจะเคลื่อนผ่านชีวิตของเราครับตลอดเวลาที่ผ่านมาที่ตัดสินใจเดินติดตามพระเจ้าแล้วก็ผูกพันตัวกับคริสตจักร ผมรู้สึกจริงๆว่าพี่น้อง เปรียบเสมือนกับของขวัญที่พระเจ้ามอบให้กับผม ในวันคริสต์มาสที่ผ่านมา และผมตัดสินใจว่าผมจะดูแลปกป้องและรักษาของขวัญชิ้นนี้ไว้ ไม่ว่าจะ ต้องทำอะไรหรือต้องเป็นอะไรถ้าสิ่งนั้นทำให้พี่น้องเติบโตมากขึ้น มีความสุขมากขึ้น ผมคิดว่ามันคุ้มแล้วที่จะ ทำสิ่งนั้นครับ